เจอท่อแตก อยู่ข้างทาง ท่อใช้งานไม่ได้แล้ว ท่อมันแตกแล้วเขาทิ้งไว้ข้างทางเขาไม่เก็บไปครับ เดี๋ยวผมจะเก็บท่อ ที่แตกๆไปใช้งานทำอะไร เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ
ผมก็เลื่อยท่อ PVC ที่ผมเก็บมาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ไปล้าง ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ผมจะใช้ท่อ PVC ทำเป็นกระปุกออมสิน เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ผมก็ซื้อฝาครอบมาสองฝา เราก็ฝาครอบ ใส่เข้าไป ที่ท่อ PVC เราที่เราเลื่อย ไว้ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ พอเราใส่ได้แบบนี้ อีกอันนึง เราก็ไปเจาะรูนะครับ เราก็มาเจาะรูกันเลย ครับ ผมก็เจาะรูฝาครอบเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้กระปุกออมสินเรา ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ได้เลย ผมใช้ท่อ PVC ที่ผมเก็บมาใช้ทำเป็นกระปุกออมสิน เราอยากให้กระปุกออมสินเราสวย เราก็ใช้สติกเกอร์ มาแปะตกแต่งก็ได้ครับ แล้วก็แปะไปที่กระปุกออมสินเลย ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ